สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพลินคนชอบปลูกนะคะ วันนี้แม่เพลินจะพาเพื่อนๆมาดูเออแล้วก็มาปลูกผักชีกันค่ะเพื่อนๆ ผักชีที่แม่เพลินแนะนำให้ปลูกวันนี้นะคะ เป็นผักชีฝรั่งจ้าหรือไม่ก็ผักชีใบเลื่อยนะ หรือไม่ก็เป็นอะไรนะผัก ผัก ผักหอมเปรย์ของคนอีสานนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เนี่ยเออตอนนี้ผักชีแพงนะคะ ผักชีไทยก็แพง ผักชีฝรั่งยังแพงเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ตอนนี้แม่เพลินก็เลยหามาปลูกไว้จ้า ครั้งแรกแม่เพลินไปปลูกไว้ริมริมรั้วฝั่งโน้นนะคะเพื่อนๆโดนน้ำท่วมจ้ะน้ำท่วมเขาเน่าหมดเลยนะ ที่อยู่ในกะละมังที่แม่เพลินปลูกไว้เนี่ยเขาก็เลยรอดเนี่ยเพื่อนๆดูแม่เพลินก็ปลูกด้วยต้นตอนะคะ เนี่ย เขากำลังขึ้นจ้ะเนี่ยกำลังขึ้นนี่แม่เพลินปลูกได้ประมาณครึ่งเดือนนะคะ ผักชีฝรั่งนี่เรา เออปลูกหรือว่าขยายพันธุ์ก็ได้สองแบบนะคะ บางคนอาจจะปลูกด้วยเมล็ดนะ หรือไม่ก็ปลูกด้วยรากก็ได้นี่ ของแม่เพลินเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นดอกก็นี่เห็นไหมคะนี่ อันนี้คือแม่เพลินตั้งใจไว้นะคะ เนี่ยไว้เพื่อจะเอาเอาเมล็ดเขาเนี่ยค่ะเดี๋ยวอีกหน่อยเมล็ดเขาเนี่ยเนี่ยนี่จะแก่ตรงเนี้ยจะเป็นสีดำๆกันเนี่ย แล้วต้นเขาก็จะโทรมนะ พอโทรมเนี่ยเราสามารถเอาเมล็ดเนี้ยค่ะ เพื่อนๆเอาไปโรย เอาไปโรยเพื่อขยายพันธุ์ได้นะคะ เอ่อการดีของการโรยด้วยเมล็ดเนี่ยคือเราจะได้เยอะค่ะเพื่อนๆเราไปโรยนะเพราะเขาจะมีเมล็ดเยอะมาก ค่ะเพื่อนๆนี่นี่คือรากผักชีที่แม่เพลินเตรียมไว้นะคะ นี่เป็นรากผักชีฝรั่งนะคะ เนี่ยนี่แม่เพลินได้มาจากไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านมาจ้ะก็เลยเอารากมานะ
ก็เลยขอเข้ามา
นี่ จ้านี่แม่เพลินแช่น้ำยาเร่งรากไว้แล้วนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อช่วยให้รากเขาติดดีขึ้นนะ อืมตอนนี้ผักชี ผักชีจีนก็แพงผักชีฝรั่งนี่ก็แพงกับเพื่อนๆเหมือนกันเลยเราปลูกเอาไว้ทำกับข้าวนะคะเราจะได้ ไม่ต้องซื้อเกิดว่าราคาเขาแพงขึ้นมามากๆนะเรามีมีกินเองที่บ้านนะคะวิธีปลูกก็ง่ายๆค่ะนี่แม่เพลินเตรียมกระถางมานะคะ นี่เออในกระถางนี่แม่เพลินรองด้วยกาบมะพร้าวสับแล้วนะคะเพื่อนๆกันดินไหลนะ แต่แล้วแม่เพลินก็ตักดินใส่จ้ะดินก็เป็นดินที่แม่เพลินผสมเองค่ะ แล้วก็ใส่ ปูนขาวด้วยนะคะกันเชื้อราช่วงนี้ฝนตกบ่อยเราก็ต้องใส่เชื้อรากันเชื้อราไว้ด้วยค่ะ แม่เพลินเอาดินใส่ก่อนนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะผักชีมีวิธีปลูกเอ่อด้วยเมล็ดก็ได้นะคะ ถ้าถ้าเพื่อนๆมีเมล็ดของเขาก็สามารถปลูกกับเมล็ดก็ได้นะ แต่ตอนนี้เมล็ดของแม่แม่เพลินอ่ะ มันยังเล็กอยู่ค่ะ ยังยังเขียวอยู่ยังก็ยังไม่แก่นะแม่เพลินก็เลยปลูกกับรากเขาไปก่อน แม่เพลินใส่ดินเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เพลินจะกระแทกเขาหน่อยนะ เดี๋ยวเรารดน้ำก่อนนะคะรดน้ำก็ให้ชุ่มก่อน ผักชีฝรั่งนี่ก็น่าปลูกนะคะเพื่อนๆ ปลูกครั้งเดียวก็กินได้นานเหมือนกันนะคะ เวลาเราทำกับข้าวเราก็มีเนาะ นี่รากนี้แม่เพลินแช่น้ำยาได้แล้วนะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่รากเขายาวมากเลยเนี่ย
แช่น้ำยาอะไรไปคะ
แม่เพลินแช่น้ำยาเร่งรากค่ะ ที่แม่เพลินเคยทำคลิปลงไปแล้วอะค่ะ แช่ไว้ครึ่งชั่วโมงน่ะ ผสมนิดเดียวเอง เพื่อช่วยในการเร่งรากนะคะ นี่ รากนี้เราไม่ต้องตัดนะคะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเราตัดบางครั้งเดี๋ยวเขาจะหยุดการเจริญเติบโตค่ะ เราไม่ต้องตัดเนี่ย เราเอามือเนี่ยค่ะ นี่ล้วงให้ลึกๆนะ แล้วเราก็แหย่รากเขาลงไปเลยเนี่ย เอามือช่วย นี่ค่ะ เราไม่ต้องถมเขามิดนะคะ นี่ให้ให้เขาโผล่อยู่หน่อยนึงนะ เดี๋ยวตรงกลางเนี่ยค่ะ จะมีจะมียอดอ่อนออกมา จะเป็นยอดอ่อนออกมา เดี๋ยวแม่เพลินปลูกก่อนนะ ตอนนี้หน้าฝนค่ะ อะไรๆก็พยายามปลูกไว้ในกระถางนะ แม่เพลินว่าสะดวกดีเนาะ ดินไม่มีปัญหาค่ะ ดินเดี๋ยวเราค่อยเติมได้ ถ้าเกิดว่าเรารดน้ำแล้วดินเขายุบลงไปเราก็ค่อยเพิ่มค่ะ นี่ เอามือนี่แหละล้วงไปแล้วก็เอารากเขาลงไป ปลูกแบบยอดเนี้ยเพื่อนๆ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้กินค่ะ แต่ถ้าถ้าเราปลูกกับเมล็ดนะ กว่าเขาจะโตช้ามาก แต่ว่าเขาได้เยอะแค่นั้นแหละ เพราะว่าเขามีเป็นเมล็ดเยอะนะ เราหว่านทีนึงก็ได้เยอะนะคะ นี่ เดี๋ยวดินเดี๋ยวแม่เพลินค่อยมาเติมให้เขาอีก เราไม่ต้องปลูกให้เขาแน่นมากค่ะ กระถางนี้ก็หลายต้นอยู่นะ ถ้าถ้าแน่นเกินเวลาเขาแตกกออะไรขึ้นมาน่ะ เขาก็จะจะขยายกอไม่ได้เพราะเขาแน่นค่ะเพื่อนๆ นี่กระถางนี้แม่เพลินก็น่าจะใส่หลายต้นอยู่นะเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวแม่เพลินค่อยมาเติมดินให้เขาเห็นไหมดินเขายุบ เพราะว่าข้างล่างแม่เพลินใส่เป็นกาบมะพร้าวสับ ดินเขายุบ ใส่ลงไป เดี๋ยวแม่เพลินเติมดินอีกครั้งหนึ่ง ใส่ตรงกลางสักกอนึงก็ก็หมดพอดี เดี๋ยวแม่เพลินใส่ดินเพิ่มค่ะ เราพยายามกดเขาต้นเขาให้แน่นๆหน่อยนะคะ ต้นเขาจะได้กระชับกับดินนะ ก็ปลูกง่ายค่ะ ก็เหมือนที่แม่เพลินปลูกไว้ในกะละมังเมื่อกี้อะค่ะ เพื่อนๆ เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าตอนนั้นน่ะแม่เพลินปลูกไว้ไม่เยอะ ทีนี้พอรู้ตอนนี้ผักชีแพงนะ ก็เลยจะมาปลูกเพิ่มอีก ให้เขาได้มีเยอะๆ เดี๋ยวแม่เพลินจะเอาน้ำนี้รดเขานะคะ เนี่ยเป็นน้ำที่ว่าใส่น้ำยาเร่งรากค่ะเนี่ย แม่เพลินจะเอาน้ำนี้รดให้เขาหน่อย รดลงไปเลย อืม แม่เพลินแต่งก่อนนะ นี่ค่ะ อยู่ประมาณนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเติมดินให้เขาได้นะคะ ถ้าเรา เรากลัวว่ารากเขาจะโผล่นะเพื่อนๆ เราก็มาเติมดินให้เขานะคะ เนี่ย เนี่ยพยายาม พยายามเติมดินขึ้นมาอีกนะ เดี๋ยวรากโผล่เราก็ต้องมาเติมดินให้เขาเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่เป็นไร เนี่ยค่ะ แค่นี้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว่ารากผักชีเนี่ย เราก็สามารถเอามาปลูกได้ค่ะ บางคน เอ่อ ไปหว่านกับเมล็ดนะเพื่อนๆนะ กว่าเขาจะโตนะคะ กว่าจะได้กินช้านะ เนี่ยไม่กี่วันเนี่ยเพื่อนๆปลูกวันนี้เสร็จนะ เพื่อนๆเอาเขาไปวางไว้ในที่ร่มนะคะ อย่าให้เขาโดนแดดก่อนนะ ไปวางไว้ในที่ร่มให้เขาฟื้นตัวสักสี่ห้าวันนะ นี่แล้วตรงกลางเนี่ยค่ะ ตรงกลางเขาเนี่ยก็จะแตกเป็นยอดอ่อนออกมา เนี่ยแตกยอดอ่อนออกมา ข้างๆเขาเนี่ยอาจจะเน่าไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ย่อยสลายไป แต่เขาจะแตกยอดใหม่ออกมาให้เราค่ะ อยู่ตรงกลางนะ แล้วเพื่อนๆก็เอาดินมาเติมเขาก็ได้ค่ะ เอาดินเข้ามาเติมเขานะ แล้วก็พอเขาเริ่ม แตกยอดอ่อนออกมาใหม่ๆ ก็ยังไม่ต้องไปทำอะไรเขานะคะ เพราะว่าตอนนี้ในดินเราอ่ะมีขี้วัวอยู่แล้วนะ รอจนประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์เราเห็นว่าเขาเออเริ่มเป็นใบกลางออกมาใหญ่ๆแล้วอ่ะ เพื่อนๆก็ค่อยเอาน้ำหมักขี้วัวผสมอ่อนๆมาลดให้เขานะคะ อะไรตัวไหนที่ว่า ช่วยเกี่ยวกับทางใบอ่ะ เพื่อนๆเอามาลดเขาได้เลยค่ะ เพราะว่าเอ่อผักเนี่ยเรากินใบนะผักชีนะ เราก็ต้องลดลดน้ำหมักที่เกี่ยวกับพวกไนโตรเจนสูงนะ พวกขี้วัวเอามาโรยๆให้เขาบ้างเดือนละครั้ง นอกนั้นก็ สามสี่ วันเพื่อนๆก็ลดน้ำหมักทีนึงประมาณนั้นนะคะ เราก็จะมีผักชีอยู่กับเรานะคะเพื่อนๆ จ้าสำหรับคลิปนี้นะ แม่เพลินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาชมคลิปของแม่เพลินจนจบคลิปนะ เอ่อถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่เพลินด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ